เจอปัญหาใหญ่แล้ว ทักษิณ ชินวัตร ไม่เข้าเงื่อนไขขอพักโทษ จากกรณีที่นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้รับพระราชทานอภัยทานลดโทษจาก แปด ปีเหลือ หนึ่ง ปี รับโทษมาแล้ว สิบ วัน เหลือโทษจำคุก เจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบ วัน อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ทั้งนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่า หลังจากนี้จะมีการขอพักโทษจากกรมราชทัณฑ์ได้หรือไม่ด้านกรมราชทัณฑ์เปิดเผย โดยอธิบายหลักเกณฑ์พร้อมเงื่อนไขการขอพักโทษว่า ตามเงื่อนไขของการพักโทษนั้น สำหรับนักโทษชั้นดีที่จะได้รับการพักโทษ ต้องได้รับโทษแล้ว หนึ่งในสาม ซึ่งกรณีของนายทักษิณ อดีตนายกนั้น ถือเป็นนักโทษชั้นกลาง ดังนั้นจึงยังไม่เข้าเงื่อนไขของการขอพักโทษ นายทักษิณจึงต้องติดคุกต่อจนกว่าจะครบหนึ่งปี สำหรับขั้นตอนการพักโทษตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์หรือระเบียบหรือกฎกระทรวงยุติธรรม ต้องเข้าหลักเกณฑ์ต่างๆ ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ การพักการลงโทษหมายถึงการปลดปล่อยไปก่อนครบกำหนดโทษ ตามคำพิพากษาศาลภายใต้เงื่อนไข คุมความประพฤติที่กำหนด หากฝ่าฝืนจะถูกนำกลับมาคุมขังในเรือนจำตามเดิม และถูกลงโทษทางวินัย ทั้งนี้การพักการลงโทษมิใช่สิทธิ์ของผู้ต้องขัง แต่เป็นประโยชน์ที่ทางราชการให้แก่นักโทษเด็ดขาดที่มีความประพฤติดี มีความก้าวหน้าทางการศึกษา ทำงานเกิดผลดีแก่เรือนจำ หรือทำความชอบแก่ทางราชการเป็นพิเศษ คุณสมบัติที่จะได้รับการปล่อยตัวพักการลงโทษ เป็นนักโทษเด็ดขาด ชั้นเยี่ยม เหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งในสาม ชั้นดีมาก เหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งในสี่ ชั้นดี เหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งในห้า การลดวันต้องโทษ คุณสมบัติผู้ที่จะได้รับการปล่อยตัวลดวันต้องโทษจำคุก เป็นนักโทษเด็ดขาดที่จำคุกมาแล้วตั้งแต่หกเดือนขึ้นไป โดยจะลดโทษให้ตามชั้นของนักโทษก็คือ ชั้นเยี่ยมจะได้รับวันลดโทษเดือนละห้าวัน ชั้นดีมากจะได้รับวันลดโทษเดือนละสี่วัน ชั้นดีจะได้รับวันลดโทษเดือนละสามวัน โดยทางเรือนจำจะรวมวันลดต้องโทษสะสมของผู้ต้องขังทุกรายเอาไว้ เพื่อนำเสนอคณะกรรมการกรมราชทัณฑ์พิจารณาอนุมัติให้ปล่อยตัวเมื่อมีวันลดโทษสะสมเท่ากับโทษที่เหลือ การพิจารณาจะทำทุกเดือนหากไม่ไปกระทำผิดวินัยเสียก่อน